นี่ สวัสดีเจ้า วันนี้ละอ่อนเก็บหน่วยเชอรี่ เชอรี่มันมีหลายเชอรี่เนาะ มันมีหลายพันธุ์ แต่นี่แบบนี้ แบบส้ม อ๋อ น้องเซยอน มาถือหม้อ อันนี้หื้อโอป้ากำลูก โอป้าจะเป๋นคนเก็บเนาะ เพราะน้องยื้อบ่ตึง ได้ก่อลูก ถ้าเป๋นจะอี้รอหื้อมันแดงก่อน เนี่ย อันนี้มันเป๋นสีส้มอยู่อะลูก ชุนยอง เดี๋ยวแม่ดึงหื้อ เดี๋ยวแม่ดึงหื้อ ได้กะ ดึงลงมาเลย บ่ต้องกั๋วมันหักลูก ดึงลงมา เออ ชุนยองต้องถือกิ่งไม้ไว้ตลอด ต้องจับกิ่งไม้ไว้ตลอด เออ เออ มือข้างนึ่งก็ดึงกิ่งไม้ มือข้างนึ่งก็ดึงผลไม้ ดึงผลมันออกมา นี่ ใส่ตรงนี้ ฮ้อน ฮ้อน ดกขนาดเลยตี้บ้านน่ะ เออ เนี่ย อันนี้ต้นตี้อยู่ในบ้านน่ะเจ้า เอากิ๋น ไอ้จิ้มพริกเกลือกิ๋น จิ้มพริกเกลือกิ๋น
โอ้ ชอบอ่ะ
นี่อย่างมันก็อยู่แถวในบ้านนี่ก็ลูกเฮา มันบ่ใจ้ออกไปข้างนอกได้หรอ นี่ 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 อ๋อ นี่ โอ้ย ดกมาก ดกขนาดเลย เนี่ยเจ้า ยุงขบกะ โอเค ไปเลยลูก ข้ออ้างเปิ้นสารพัด ฉันยองลองกิ๋นโชว์สักแก่นนึ่งละ เอาแก่นสีแดงๆ อะลูก
เจ็ดอะ
มันบ่ใจ้เป๋นหยังค่ะ มันบ่ใจ้มียามีอะหยังลูก มันอยู่ในบ้านเฮา มันปลอดสารพิษ เข้าใจ๋ก่อ คนนี้น่ะ อนามัยจัดขนาดเลย <laughs> ชันยองเนี่ย สุดยอดของความอนามัยจัด อะหยังนี่ต้องเจ็ดต้องถูก่อน ส้มนักกับว่าส้มน้อย อันนี้ถ้าเป๋นจะอี้มันก็ส้มนักกับลูกสีเนี่ย ฉันต้องเอาสีแดงๆ ลองกิ๋น แฮะ เออ ต้องสีแดง กิ๋นพอละ ถอยไปหน่อยเหรอ ไกลแม่ แม่ก็ติดหัวอยู่นี่ หวานก่อ
มีความส้ม
มีความส้มอยู่ หวานอมเปรี้ยว ใส่หมดเลยลูก ใส่หมด ใส่หมดเป๋นแก่นเลย เดี๋ยวก้อยคายแก่นมันตังในออกมา แต่ก็อร่อยดี แต่ต้องทำพริกเกลือหื้อกิ๋นเนาะ
ป้าปอร่ำมันนักหรอก
บ่ใจ้ เอามาจะเอาแป้ง อันนี้น้ำส้มมาลูก ชันยอง เอามาจะเอาแป้งน้ำส้ม มาเร็ว ไปเร็ว
นู่นเนี่ย
เอายุงตี้ไหนมาโว้ย มันเป๋นแมงวีบ่ดาย เอากำ โอเค เดี๋ยวขอตั๋วเก็บก่อนนะเจ้า นี่ ตรงนี้ยังดกเลย มันดกดกอะ โอเค